สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกแล้วกับนูริในเยอรมนี วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการขึ้นไลฟ์สดบน StreamYard โดยการใช้คลิปวิดีโอที่เรามีอยู่เปิดหมุนเวียนบน StreamYard นะคะ มาดูกันเลยว่าทำยังไง เริ่มแรกเลยเราต้องเข้าไปใน Google Chrome นะคะ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า StreamYard แล้วมันก็จะเข้าสู่หน้าโปรแกรมของ StreamYard นะคะ รูปหัวเป็ดสีเขียวๆนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย แล้วเราก็ดำเนินการต่อ หรือว่าจะกดเริ่มต้นใช้ฟรีก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใส่ Gmail ของเราเนี่ยค่ะ Gmail ของ Google แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะมีให้ถามเนาะว่าเห็นโฆษณาเห็นเห็น StreamYard จากที่ไหน แล้วก็เพื่อแนะนำให้รู้จักนะคะ หรือว่าเราจะเอาจากเห็นจาก Google ก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ฉันเพิ่งเคย stream ครั้งแรก แล้วก็ปัจจุบันคุณมีผู้ชมเยอะแค่ไหนนะคะ ผู้ชมก็อยู่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีเยอะเนาะร้อยถึงหนึ่งพันหรือว่าหนึ่งพันถึงหนึ่งหมื่นแล้วเราก็คลิกคำว่าใช้เรื่องส่วนตัวนะคะ แล้วก็โพสต์สนุกสนุกลงบนโซเชียลมีเดีย จากนั้นเราก็จะคลิกตรงคำว่าเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็กดส่งนะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าเกี่ยวกับคำแนะนำนะคะ โดยการใช้ฟรีเนาะ แล้วก็ไปกดที่ขวามือด้านบนนะคะ กดออกไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าของ StreamYard นะคะ แล้วก็มาดูที่บัญชีเนาะ แล้วก็กดเข้าตรงที่การเรียกเก็บเงินนะคะ แล้วก็มาดูว่าจำนวนชั่วโมงของ StreamYard เนี่ยที่เขาให้เราใช้ฟรีเนี่ย ยี่สิบ ชั่วโมงต่อเดือนนะคะ จากนั้นเราก็กดที่หน้าหลักนะคะ เพื่อเข้าสู่สตรีมสด แล้วก็เพิ่มสถานีปลายทางนะคะ แล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube ของเราเนี่ยแหละค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ Gmail เพื่อยืนยันแล้วก็ป้อนรหัสผ่านลงไปนะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อ เพื่อที่จะเข้าสู่หน้าของ StreamYard นะคะ หลังจากนั้น ระบบก็จะให้เราตั้งชื่อของคลิปวิดีโอที่เราจะโพสต์ลงนะคะ เราก็จะใส่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ใส่ก็คือ สร้างสร้าง live stream ไม่ได้นะคะ เราต้องตั้งชื่อเรื่องก่อน อันนี้เราจะสมมุตินะคะ สมมุติให้เพื่อนๆดูเนาะ คลิปของเราก็จะเป็นพามาชมทะเลสวยนะคะ หลังจากนั้นก็กดที่สร้าง live stream ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นระบบก็จะนำเข้าสู่หน้าไลฟ์สดของ StreamYard ลืมบอกเพื่อนๆไปว่าเราใช้ iPad นะคะของระบบ iOS นะคะที่มาแนะนำเพื่อนๆเนาะ เป็นของระบบ iOS นะคะ ไม่ใช่ของ Android เนาะ หลังจากนั้นเราก็มากดคัดลอกลิงก์นะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่หน้าของ Safari แล้วเราก็กดออกไปนะคะ ปัดหน้าจอออกไป แล้วก็กด Safari จากนั้นเราก็จะเข้าสู่หน้าไลฟ์สดจริงๆแล้วนะคะ เห็นไหมคะที่เราตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ที่พิมพ์ว่า ชื่อเรื่องของคลิปที่เราจะไลฟ์สดว่าพามาชมทะเลสวยนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็กดเข้าสตูดิโอไปเลยนะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ หลังจากนั้นจะเข้ามาสู่ กล้องคาเมราหน้าไลฟ์สดจริงๆแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ อันนี้ยังไม่ส่งขึ้นระบบที่จะไลฟ์สดเนาะ ยังอยู่ในหน้าของการตั้งค่าอยู่ เราก็ทำการ ปิดเสียงแล้วก็ปิดกล้องไว้เลยนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่สตูดิโอนะคะ พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บ อันดับแรกเลยที่เราห้ามลืมเลย กดเข้าการตั้งค่านะคะสำหรับใครที่ไม่อยากไลฟ์สดเป็นแนวนอนเนาะ เพราะระบบอ่ะมันจะตั้งค่าให้เป็นแนวนอน สำหรับคนที่อยากไลฟ์สดให้เป็นแนวตั้งนะคะ เราต้องกดการตั้งค่า แล้วก็ไปที่ทั่วไป แล้วก็มาตั้งค่ากล้องนะคะ เห็นไหมมันจะตั้งไว้เลย แนวนอน เราก็มากดให้เป็นแนวตั้ง หลังจากนั้นเราก็กดออกไปนะคะ จากนั้น เราก็มา ฝั่งด้านแถบเครื่องมือนะคะ แถบขวามือกดตรงสื่อเนาะ เพื่อมาเพิ่มวิดีโอของเราเองนะคะ ก็ทำการ เพิ่มเพื่อดาวน์โหลดวิดีโอเนาะ ฝั่งด้านขวามือเนี่ยค่ะก็จะเป็นแถบเครื่องมือความคิดเห็นแบนเนอร์แล้วก็สื่อ เราสามารถลองเล่นได้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอเนาะ ก็มากดเพิ่มคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็เข้าไปที่คลังรูปภาพนะคะ เอาคลิปสั้นๆให้ดูก่อน สิบแปด วินาทีนะคะ แล้วก็กดเพิ่มนะคะ เพื่อดาวน์โหลด เข้ามาในโปรแกรมของ StreamYard รอระบบสักครู่นะคะ พอวิดีโอดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดเข้าไปที่วิดีโอเพื่อให้วิดีโอเล่นได้เลยนะคะ แต่เพื่อนๆอย่าลืมติ๊กคำว่า loop นะคะ อันนี้มันเป็นของโปรแกรม StreamYard เองนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่แบบนับถอยหลังเนาะ ก่อนที่เราแบบจะเริ่มต้นวิดีโอ ถ้าเพื่อนๆลืมติ๊กคำว่า loop นะคะ วิดีโอที่เราให้มันเล่นน่ะ มันจะเล่นปุ๊บสมมุติสิบแปดวิ มันก็จะเล่นแค่นั้น มันก็จบ มันก็จะไม่เล่นต่อนะคะ หน้าจอก็จะ เป็นสีดำนะคะ ไม่มีคลิป ถ้าถ้าเกิดเราติ๊กคำว่า loop ก็คือวิดีโอมันก็จะหมุนเวียนให้เราตลอดเวลานะคะ หลังจากที่เราได้คลิปวิดีโอแล้วนะคะ เราก็กดทำการถ่ายทอดสดลงไปเลยนะคะ แล้วพอเมื่อเราจะสิ้นสุดการถ่ายทอดสดนะคะ เราก็กดที่ ตรงปุ่มเดิมนี่แหละค่ะ มันจะอยู่บนขวามือด้านบนเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆ เผื่อใครที่อยากจะขึ้นไลฟ์สดบน StreamYard นะคะ ที่แบบอยากเอาคลิปวิดีโอสั้นเนี่ยค่ะ มาเปิดหมุนเวียนบน StreamYard นะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ